ข่าวแรกวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่บรรยากาศการใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งเฟสที่ห้านะครับวันแรกเนี่ยที่ขอนแก่นพบว่ายังไม่คึกคักมากนักนะครับเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่เนี่ย กังวลนะครับว่าถ้าหากออกไปใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยอาจจะล่มได้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะบางตาขณะที่แม่ค้าก็บอกนะครับว่าดีใจนะครับที่รัฐบาลทำโครงการนี้ต่อเพราะว่าจะทำให้ร้านค้าเนี่ยมียอดขายเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ
บรรยากาศการใช้จ่ายตามโครงการคนละครึ่งตามร้านค้าร้านอาหารในตลาดสดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับโดยเฉพาะที่ร้านอาหารทะเลแห้งวันนี้ยังไม่คึกคักมากนักนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยยังจ่ายเป็นเงินสดแล้วก็โอนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนางนวรัตน์ภักดีจรุงนะครับเป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลแห้งเขาบอกงี้ครับวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกของการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง เฟสที่ห้านะฮะ
ค่ะ
ก็พบว่าตั้งแต่เปิดร้านมาถึงช่วงเช้าแล้วก็สายที่ผ่านมาเนี่ยก็มีลูกค้ามาใช้สิทธิ์แค่ไม่กี่คนเท่านั้นส่วนใหญ่จะยังเป็นการจ่ายเงินสดมากกว่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งสาเหตุที่วันแรกยังบางตาคาดว่าลูกค้าหลายคนเนี่ยอาจจะกังวลว่าถ้าออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยก็กลัวระบบว่ามันจะล่มเหมือนคราวก่อนจึงทำให้วันแรกยังไม่มีลูกค้าออกมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งมากนักนะครับทางร้านเนี่ยคาดว่าอีกสักประมาณ สองถึงสาม วันก็น่าจะมีการใช้จ่ายคนละครึ่งเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งคาดว่าจะทำให้ร้านเนี่ยมียอดขายมากขึ้นอีกเท่าตัวเพราะประชาชนเนี่ยมีกำลังซื้อมากขึ้น
ค่ะ
จากที่เข้าร่วมโครงการมาตลอดตั้งแต่เฟสแรกเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อสินค้าประเภทอาหารสดอาหารแห้งแล้วก็ของใช้จึงเชื่อว่ายอดขายที่ร้านก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนครับ
ส่วนทางด้านลูกค้าเองนะคะที่มาทานอาหารกลางวันก็บอกค่ะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยเป็นโครงการที่ดีและก็ชัดเจนนะคะในการช่วยเหลือประชาชนสามารถลดค่าใช้จ่ายประจำวันได้ค่ะโดยการใช้จ่ายแต่ละครั้งก็จะนำมาซื้ออาหารรับประทานและก็ซื้อของใช้ส่วนตัว นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังบอกอีกด้วยคุณผู้ชมว่าควรที่จะมีโครงการต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสห้ารอบนี้คุณผู้ชมก็วงเงินอย่างที่ทราบกันดีก็อยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะส่วนตัวก็คิดว่าน้อยไปไหมซึ่งถ้าหากว่าเทียบกับค่าครองชีพในปัจจุบันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม